สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที ประจำวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอสรุป คู่ วี ไอ พี ของผมเมื่อคืนนะครับ ผมก็ให้คู่ของเซนกันเลนพบกับเซอร์เวตผลก็ปรากฏว่ายิงในครึ่งแรก หนึ่ง เม็ดนะครับ ในนาทีที่ สามสิบ นะครับนะ ก็ถือว่านะครับมาในช่วงเวลาที่พอดีก็ถือว่าทำกำไรกันไปนะครับสำหรับนะสกอร์สูงเมื่อวานรวมถึงตัวแถมด้วยนะครับ แต่ก็มีพลาดคู่ของ เอล เอส เค ลินนะครับ ก็ใครที่ตามคู่นี้ก็ต้องกราบขออภัยในคู่นี้ด้วยนะครับ ส่วนคู่อื่นก็ถือว่าสามารถทำกำไรกันได้นะครับ ท่านใดที่สนใจ รับบทวิเคราะห์ฟุตบอลเอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับ จากผมแล้วก็จาก ในกลุ่มของ วี ไอ พี นะครับ ในกลุ่มก็จะมีของแอดมินนะครับที่ให้ฟุตบอลทุกวัน แล้วก็มีของพี่เสือด้วยนะครับนะท่านใดสนใจบทวิเคราะห์ฟุตบอลเอาไว้ลงทุน แอดไปเลยครับ แอดไปที่ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับอ่ะวันนี้ก็มาเข้าเรื่องนะครับ ผมจะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอล โปรตุเกส ยู ยี่สิบสาม นะครับเป็น คู่ระหว่างของวิกตอเรียกิมาไลยู ยี่สิบสาม พบกับรีโออาฟนะครับ ส่วนในตารางตรงนี้ก็เช่นเคยครับ ก็เป็นของตาราง Relegation Group นะครับ ส่วนของลีก ก็ ในตรงนี้ตารางคะแนนจะเป็น วิกตอเรียกิมาไลอยู่อันดับ เก้า ส่วนรีโออาฟผู้มาเยือนอยู่อันดับ แปด นะครับ แต่ตารางแข่งก็เป็นของ Relegation Group นะครับ ซึ่งในตารางคะแนนตรงนี้นะครับ เจ้าบ้านวิกตอเรียกีมาไลอันดับเหนือกว่ารีโออาฟนะครับอ่ะมาดูตารางคะแนนกันครับอ่าวิกตอเรียกีมาไลอยู่ ยี่สิบสาม แข่ง สิบเอ็ด นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หก แพ้ สี่ ยิงได้ สิบเจ็ด เสีย สิบเก้า เก็บได้ เก้า คะแนน ส่วนผู้มาเยือนอย่างรีโออาฟอยู่ ยี่สิบสาม แข่ง สิบ นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หก ยิงได้ สิบสอง เสีย ยี่สิบสี่ เก็บได้ หก คะแนน ก็ คะแนนถือว่าใกล้เคียงกันครับ ห่างกันแค่ สาม แต้มเท่านั้น ก็น่าจะ เป็นบอลที่ ใกล้เคียงกัน ไปดูฟอร์ม หก นัดล่าสุดครับ ที่ผมจะใช้เจาะในวันนี้ ตารางตรงนี้นะครับจะเป็นเห็นไหมครับ ตารางของกิมาไลอันดับ เก้า ส่วนรีโออัพอันดับ แปด นะครับ เป็นตารางของลีก แต่ผมก็จะใช้ ฟอร์ม หก นัดล่าสุดในการวิเคราะห์แล้วก็เจาะนะครับมันในวันนี้อ่ะไปดูฟอร์ม หก นัดล่าสุด วิกตอเรียกิมาไลอยู่ ยี่สิบสาม หก นัดล่าสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงได้ สิบ เสีย สิบ เก็บได้ สิบ คะแนนนะครับ ยิงได้ สิบ ตรงนี้ก็คิดเฉลี่ย หนึ่งจุดหกหก ต่อเกม เสีย สิบ ก็เช่นเดียวกันครับ เสีย หนึ่งจุดหกหก ต่อเกมเช่นเดียวกัน ฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้ครับ ชนะจาก สามเกมนะครับในหกเกมล่าสุดมีแพ้สองนะครับก็มียิงได้เสียประตูด้วยนะครับส่วนลีโออาฟผู้มาเยือนวันนี้หกนัดล่าสุดชนะสองเสมอสองแพ้สองยิงได้แปดเสียเก้านะครับเก็บได้แปดคะแนนนะยิงได้แปดก็คิดเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสามสาม ต่อเกม แล้วก็เสียเก้าก็คิดเฉลี่ยเสีย หนึ่งจุดห้า ต่อเกมนะครับก็ฟอร์มก็ ถือว่ากลางๆครับชนะสองจากหกนัดล่าสุดก็ฟอร์มถือว่าใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีอัตราการยิงประตูนะครับมียิงได้แล้วก็เสียประตูทั้งสองทีมนะถือว่าน่าจะเป็นบอลที่แลกกันสนุกเป็นบอลสามหน้านะครับคู่นี้ ไปดูฟอร์มล่าสุดครับแข่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นลีโออาร์เปิดบ้านเสมอกับวิกตอเรียกิมาไลไปสองประตูต่อสองในเรทราคาปอปอก็วันนี้ นะครับ เรทของบริษัทคราวก็เปิดมาที่ราคาปอปอโดยให้เจ้าบ้านเป็นต่อนะครับไปเจาะราคาพูแล้วก็ราคาแฮนดิแคปกันครับ อ่าราคา แฮนดิแคปของบริษัทเบียดสามหกห้าครับราคาเปิดออกมาที่ปปนะครับให้เจ้าบ้านเป็นต่อนะครับก็ ราคาเปิดปปให้ จ่ายให้เจ้าบ้าน หนึ่งจุดเก้าสาม ให้ผู้มาเยือนลีโออัพ หนึ่งจุดแปดแปด ราคาแฮนดิแคปปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ปปครับจ่าย น้ำให้วิกตอเรียกิมาไลท์ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ปรับลดลงแล้วก็จ่ายให้ลีโออาร์ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าเริ่มให้ความสำคัญไปที่เจ้าบ้านนะครับ ราคาพูกันบ้างครับมาดูราคาพูเปิดนะครับของบริษัทเบสสามหกห้าราคาพูเปิดออกมาบอกว่าถ้า วิกตอเรียกิมาไลชนะจ่าย สองจุดหนึ่งศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดหกศูนย์ ถ้าทีมเยือนอย่างลีโออัพชนะจ่าย สองจุดแปดศูนย์ นะครับ ซึ่งราคาเปิดนะครับออกมาใน ราคาพู สองจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยเป็นราคาที่ใกล้เคียงจะสามารถชนะราคาแฮนดิแคปปปไปได้นะครับในตรงนี้นะครับ นะบอลที่ต่อปปนะครับหรือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คือเรทราคาพูที่จะชนะราคานะครับได้นะครับ สองจุดศูนย์หก ถึง สองจุดหนึ่งศูนย์ ตรงนี้นะครับ ส่วนราคาพูปัจจุบัน นะครับบอกว่าถ้า นะวิกตอเรียกิมาไลชนะจ่าย หนึ่งจุดเก้าห้า ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดหกศูนย์ และถ้า ลีโออาร์ชนะจ่าย สามจุดหนึ่งศูนย์ ตอนนี้เจ้านะครับได้เทความสำคัญไปที่ฝั่งเจ้าบ้านวิกตอเรียกิมาไลเพราะว่าปรับราคาพูลดลงนะครับคล้ายๆกับราคาแฮนดิแคปครับปรับน้ำเจ้าบ้าน ลดลงด้วยฉะนั้นแล้วนะครับ นะใน เรทราคาพูตรงนี้นะในหนังสือผู้เล่นตำราคนที่สิบสองก็ สามารถ การันตีได้ว่าคู่นี้นะครับเจ้าบ้านจะบุกใส่ ผู้มาเยือนอย่างแน่นอนนะครับด้วยเรทราคาปอปอคู่นี้ก็เป็นราคาบอลสามหน้าด้วยซึ่งเราสามารถลุ้นประตูได้จากทั้งเจ้าบ้านคือวิกตอเรียกิมาไลและลีโออาร์ฟนะครับคู่นี้อาจจะเสมอกันครับอ่านะครับด้วยเรทราคาปอปออูจ่าย สามจุดหกศูนย์ มีมุมเสมอแต่ผมมองว่าจะเสมอแบบมีสกอร์แต่ถ้าจะชนะ ก็ให้เอียงไปที่เจ้าบ้านนะครับอาจจะชนะ สองหนึ่ง นะครับ ด้วยฟอร์มตรงนี้นะครับนะที่ เจ้าบ้านวิกตอเรียกิมาไลนั้นทำได้ดีกว่าแล้วก็มีอัตราการยิงประตูได้เยอะกว่าแต่บุกไปบุกมาก็อาจโดนสวนได้เช่นกันเพราะเสียไปถึงสิบประตูทีมเยือนก็มีอัตราการยิงประตูที่ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งในวันนี้ถ้าเสมอก็จะเสมอแบบมีสกอร์ หนึ่งหนึ่ง หรือถ้าจะชนะผมก็ให้มุมไปที่เจ้าบ้านนะครับนะอย่างวิกตอเรียกิมาไลอาจจะชนะ สองหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วสกอร์สูงแรกวันนี้นะครับผมให้คู่ของวิกตอเรียกิมาไล ยู ยี่สิบสาม พบกับลีโออาร์ฟแข่งเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับนะก็ให้รอราคา หนึ่งลูกนะครับ ลงมาหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับพยายามแบ่งเงินนะครับในการเดินเงินให้ดีนะครับอย่ากดที่หนึ่งลูกก่อนแล้วค่อยกด ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ได้ถ้ายิงก่อนเราก็รอเลยนะครับรอกินราคานั้นไปเลยนะไม่ต้องย้ำนะครับตามกฎกลุ่มของเรานะครับอ่ะสนใจนะครับที่จะรับบท วิเคราะห์ฟุตบอลเอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามในเพจในเพจหรือใน YouTube ของผมไว้นะครับนะเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับแล้วก็สามารถเม้นเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับและท่านใดอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เพื่อรับตัว วี ไอ พี จากแอดมินแล้วก็เสือท่านอื่นๆนะครับให้แอดไปที่ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นแล้วบอกว่ามาจากช่องลงเป็นยิงของผมหรือว่ามาจากเพจป๊อกแปดผมก็ได้นะครับสำหรับตัวแถมวันนี้นะครับตัวแถมวันนี้เอ่อ พี่วันนี้บอลราคาไม่ค่อยสวยนะครับนะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็พอมีมาให้สักหนึ่งตัวครับส่วนท่านใดอยากจะได้เพิ่มก็ให้ไปติดตามใน เพจหรือว่ากลุ่มพี่เสือท่านอื่นแล้วกันนะครับนะท่านอื่นก็ให้บอล ได้อย่างแม่นยำทีเดียวอ่าอีกตัวแถมตัวหนึ่งก็คือฟุตบอลบังกลาเทศดีหนึ่งนะครับแข่งเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับเป็นคู่ของอาบาฮานีนะครับพบกับอุตตาบาริฮาร่าครับนะครับนะก็จะต่อจากคู่ วี ไอ พี ของผมเลยนะครับก็ฝากไว้สองคู่แค่นี้นะ ก็ก่อนจากกันก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ